จับประเด็นฟุตบอลกับมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการคาราบาวคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศบุนเดสลีกาเยอรมนีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในวันพุธที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2569 เจ้าลาน้อยเน้นเฝ้าหลังเรียกฟอร์มเก่งหวังเชือดครูซาเดอร์ขยับแต้มจี้กลุ่มหัวตารางนาโปลีวัดใจ2ลูกรอกินเนื่องจากสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากไม่แพ้ใครมา 19 นัดติดต่อกันและทางบอลที่ข่มคู่แข่งมิดด้ามเมื่อเจอกันในสนามแห่งนี้ งูใหญ่เน้นย้ำชัยเฝ้าลังรอฉกหมาป่าแห่งซาเลนโตที่กำลังละสัมหวังยึดช่องว่างจากฝูง อินเตอร์มิลานผลงานชัดเจนเนื่องจากสถิติในบ้านเหนือคู่แข่งรายนี้ถึง 18 จาก 19 ครั้งและทีมเยือนขาดตัวหลักจากการติดโทษแบนหลายรายสภาพเจ้าบ้านพร้อมกว่า 3 ลูกกินขาด เสือใต้ติดเครื่องยิงโหดหวังบุกขย่ำแพะบ้ายึดบัลลังก์จ่าฝูงบุนเดสลีกา บาเยิร์นมิวนิกเครื่องติดอะไรก็ฉุดไม่อยู่เนื่องจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะ 6 จาก 7 นัดหลังสุดและสถิติที่ข่มเจ้าบ้านมิดด้ามชนะถึง 18 จาก 21 เกมที่พบกันเป็นไปได้ว่าจะบุกมาถล่มเจ้าถิ่นคาลัง สิงห์บลูยุคใหม่ท้าดวลปืนใหญ่หวังหยุดสถิติข่มยับชิงความได้เปรียบตัดเชือกนัดแรก อาร์เซน่อลผลงานดีกว่าเชลซีชุดใหม่เนื่องจากสถิติไม่แพ้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ปี 2018 และฟอร์มปัจจุบันที่ชนะ 8 จาก 9 นัดหลังสุดปืนใหญ่ลุ้นถึงแชมป์ลูกแรกมาก็ยันทั้งเกม 90 นาทีฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณที่รับชมนะครับโชคดีรับทรัพย์เฮงๆตลอดปี 2569